สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะมา เที่ยวเขาใหญ่นะคะ มาชมไร่ไวน์ PBValley นะคะ ไร่ PBValley ภิรมย์ภักดีนะคะ ของคุณต๊อด ของคุณนุ่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันค่ะ เราก็มาในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ทุกคนก็มากับครอบครัวนะคะ มาเที่ยวที่เขาใหญ่กันนั่นเองนะคะ แวะที่แรกนั่นก็คือไร่ PBValley นะคะ ของต๊อดภิรมย์ภักดีนะคะ ของคุณนุ่นนั่นเอง เนื่องจากว่าคุณสาชอบดื่มไวน์นะคะ ก็เลยพามาเที่ยวไร่องุ่นนั่นเองนะคะ เจ้าแครอทก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะ เราก็เลยพาชมบรรยากาศด้านนอกกันนะคะ
นี่แครอทมาเที่ยวเขาใหญ่ทุกคน อันนี้ไร่ เดินไปทางนี้
ภายในบริเวณของ PBValley นะคะ ก็มีการจัดสวนนะคะ ไว้ ช่วงที่แบบต่อออกมาจากออฟฟิศนะคะ ที่เป็นร้านค้าขายของที่ระลึกข้างหน้านะคะ ก็จะมีสวนหย่อมตรงนี้นะคะ ที่จัดไว้ให้คนได้มาถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ก็มีสวนหย่อม มีแบบเขาจัดสวนไว้สวยงามทีเดียวนะคะ มองไปข้างหลังก็จะเห็นทิวเขาอยู่ด้านหลังนะคะจริงๆแล้วก็จะมีสวนองุ่นที่จะต้องนั่งรถรางเข้าไปหรือว่าขับรถเข้าไปชมได้อีกนะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เราไม่สะดวกที่จะเข้าไปเนาะ เราก็เลย อยู่ในบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำชมบริเวณสวนหย่อมสวยๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยค่ะ สวยมากทีเดียวเลยค่ะ
พี บี Valley นะคะ ข้างล่างก็จะเป็น ไร่องุ่นนะคะเนี่ย
แหมคุณพ่อกับเจ้าแครอทก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะ อุ้มก็มาถ่ายรูปในนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนถังลักษณะเหมือนถังบ่มไวน์นะคะ PBValley เห็นไหมน่ารักมากเลยนะคะ
มาร้อน
ก็เห็นมีคนพาน้องหมามาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นน้องหมาพวกน้องหมาตัวเล็กมีตัวใหญ่ก็มีค่ะ เขาก็ไม่ได้ห้ามให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาเนาะ แต่ว่า เราก็ยังไม่สะดวกที่จะเข้าไปชมตรงที่เป็นสวนองุ่นนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มร้อนนะคะ ก็คือช่วงกลางวันนั่นเองนะคะ แดดร้อนพอสมควร แต่ว่าบรรยากาศก็สวยงามแบบนี้นะคะ ก็สดชื่นสบายตาดีค่ะ
สวยมากๆค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะทุกคน ดู ดูภูเขาอยู่ด้านหลังนะคะ อากาศร้อน <laughs> แต่ว่าถึงจะร้อนนะคะ แต่ก็ยัง แบบยังสดชื่นอยู่นะคะ
แล้วก็มาที่นี่อีกนะคะ นั่นก็คือไร่ Grandmonte นั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ ขับรถมาอีกหน่อยนึงนะคะ นี่อันนี้เราจะเห็นสวนองุ่นแบบนี้นะคะ
ค่ะไร่องุ่น Grandmonte นะคะ ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย ก็บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะคะ ของ Grandmonte แต่เราไม่ได้เข้าไปดูนะคะ นี่คือรอบๆ
ที่ Grandmonte นะคะ เขาก็จะมีรถรางนำเข้าไปเที่ยวชมสวนองุ่นอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ดูรอบๆนอกนะคะ ก็ยังเห็นสวนองุ่นที่เขาปลูกไว้ทำไวน์นะคะ มีองุ่นหลายๆสายพันธุ์นะคะ ที่ปลูกไว้เพื่อหมักบ่มเป็นไวน์นั่นเองนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ ไร่องุ่นที่ Grandmonte นั่นเองนะคะ ก็เป็นการมาเที่ยวชมสวนชมไร่องุ่นที่ใช้สำหรับทำไวน์กันนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนเป็นทิวทัศน์ สวยงามทีเดียวเลยค่ะ อันนี้องุ่นก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ อืม ก็มีคนมาเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือทยอยมากันเรื่อยๆนะคะสำหรับที่เขาใหญ่นี้นะคะ ก็สวยงามบรรยากาศสวยงามร่มรื่นดีค่ะ แต่ว่าช่วงกลางวันก็จะแดดร้อนนิดนึงเนาะ
สวนองุ่น
เอาล่ะ ออกจากไร่องุ่นนะคะ เราก็จะไปตลาดกลางกันนะคะ ไปหาซื้อของกินดีกว่ากลับไปกินที่บ้านนั่นเอง เราก็มาแวะตลาดกลางนะคะ โดยที่ วิ่งรถนะคะ จากถนนมิตรภาพนะคะ เข้าเส้นหินกองนะคะ หินกองอยุธยานั่นเองนะคะ เข้า ตลาดกลางเนาะ มาซื้อนี่นะคะ กุ้งแม่น้ำเผานั่นเองนะคะ ซื้อพวกซีฟู้ดต่างๆนะคะ ที่ตลาดกลางอยุธยานะคะ ก็จะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาซื้อของเยอะมากนะคะ วันนี้ก็คือวันสิ้นปีนั่นเองนะคะ ซึ่ง เราก็สั่งไป สามสี่ อย่างนะคะ ทุกคนเอาไปกินกันเนาะในครอบครัวนั่นเอง ก็ส่งความสุขให้กับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ตลอดปีตลอดไปนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ